สวัสดีครับผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องที่กำลังเป็นประเด็นร้อนแรงในวงการ E-Commerce ของไทยและทั่วโลก นั่นก็คือการมาถึงของแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์สัญชาติจีน อย่าง TEMU ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาวงการ E-Commerce ของไทย ได้เผชิญกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เมื่อ TEMU ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มซื้อขายออนไลน์จากประเทศจีน ได้เข้ามาเปิดตัวในประเทศไทยอย่างเป็นทางการ ซึ่งได้สร้างความตื่นตัวและเป็นที่พูดถึงกันอย่างกว้างขวางในแวดวงของ E-Commerce ของไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่ม SME ของไทย ที่เริ่มมีความกังวลว่าจะถูกแย่งชิงส่วนแบ่งตลาดจากสินค้าจีน ที่อาจจะหนักหนาสาหัสยิ่งกว่าเดิมที่เคยมีเพียงแค่ 2 แพลตฟอร์มหลักอย่างเช่น Shopee และ Lazada ที่พ่อค้าและแม่ค้าชาวไทยก็ยากที่จะต่อกรกับสินค้าจากประเทศจีน แต่การมาของ TEMU นี้อาจจะทำให้สถานการณ์ยิ่งเลวร้ายลงไปอีกสำหรับพ่อค้าแม่ค้าชาวไทย เพราะฉะนั้นเรามาทำความเข้าใจกันว่าปรากฏการณ์ TEMU นี้คืออะไรกันแน่ TEMU คือแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์จากประเทศจีน ที่เปิดตัวอย่างเป็นทางการในเดือนกันยายนของปี 2022 โดยบริษัท PDD Holdings ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของพินตัวตัวแอปพลิเคชันช้อปปิ้งยอดนิยมในประเทศจีน โดย TEMU มีวัตถุประสงค์หลักในการดำเนินธุรกิจก็คือการนำสินค้าจากประเทศจีนไปจำหน่ายทั่วโลก TEMU ได้สร้างความสนใจอย่างมากในตลาด E-Commerce ระดับโลก ด้วยการเติบโตอย่างก้าวกระโดดและกลยุทธ์ทางธุรกิจที่ไม่เหมือนใคร ปัจจุบัน TEMU ได้ขยายการให้บริการไปแล้วอย่างน้อย 50 ประเทศทั่วโลก ซึ่งรวมไปถึงสหรัฐอเมริกา ซึ่งถือเป็นตลาดแรกและตลาดที่สำคัญที่สุดของ TEMU โดยในสหรัฐอเมริกานั้น TEMU กำลังท้าทายผู้นำตลาดอย่าง Amazon อย่างดุเดือดและอย่างมีนัยสำคัญ แต่ที่น่าสนใจก็คือ TEMU ไม่ได้เปิดให้บริการในประเทศจีน ซึ่งอาจจะทำให้หลายคนแปลกใจ เนื่องจาก TEMU เป็นบริษัทที่มีต้นกำเนิดมาจากจีน แต่การตัดสินใจนี้มีเหตุผลที่สำคัญอยู่หลายประการ ข้อ 1 ตลาด E-Commerce ในจีน มีการแข่งขันที่สูงมากอยู่แล้ว มีผู้เล่นรายใหญ่อย่างเช่น Alibaba JD.com และก็พินตัวตัว ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของ TEMU ที่ได้ครองส่วนแบ่งตลาดส่วนใหญ่อยู่แล้ว และข้อ 2 TEMU ถูกสร้างขึ้นมาโดยเฉพาะเพื่อเจาะตลาดต่างประเทศ โดยใช้ประโยชน์จากเครือข่ายผู้ผลิตในจีนที่พินตัวตัวมีอยู่แล้วเป็นต้นทุนเดิม ยุทธศาสตร์ที่สำคัญของ TEMU ประกอบไปด้วย ข้อ 1 สินค้าราคาถูกที่สุด TEMU นำเสนอสินค้าในราคาที่ต่ำกว่าคู่แข่งอย่างมีนัยสำคัญ โดยเฉลี่ยแล้วราคาสินค้าบน TEMU จะต่ำกว่าบน Amazon ของสหรัฐถึง 30-50% ในหมวดหมู่เดียวกัน และข้อ 2 สินค้าตรงจากโรงงาน TEMU ทำงานร่วมกับผู้ผลิตโดยตรง ช่วยลดขั้นตอนและต้นทุนในห่วงโซ่อุปทาน และข้อ 3 กำจัดพ่อค้าคนกลาง ด้วยการเชื่อมต่อผู้ซื้อกับผู้ผลิตโดยตรง TEMU สามารถลดต้นทุน และราคาขายปลีกได้อย่างมาก ข้อ 4 ผู้ขายรายเดียวต่อสินค้า TEMU ใช้ระบบที่แตกต่างจากแพลตฟอร์มอื่น โดยแต่ละสินค้าจะมีผู้ขายเพียงแค่รายเดียว ซึ่งจะเป็นรายที่เสนอราคาต่ำสุด นโยบายนี้จะช่วยกระตุ้นให้ผู้ขายแข่งขันทางด้านราคาอย่างเข้มข้น และข้อ 5 สินค้าไม่เน้นแบรนด์ สินค้าที่ขายบน TEMU จะเน้นความราคาถูกโดยไม่เน้นแบรนด์ ซึ่งลูกค้าของ TEMU ก็จะค้นหาสินค้าโดยแบ่งตามประเภท อย่างเช่น เสื้อเชิ้ตสีขาว โดยไม่ต้องสนใจว่าเป็นแบรนด์อะไร เมื่อเปรียบเทียบกับ E-commerce แพลตฟอร์มรายเดิมที่มีอยู่แล้ว อย่างเช่น Shopee และ Lazada TEMU จะมีจุดเด่นและข้อแตกต่างที่น่าสนใจดังนี้ ในแง่ของโมเดลธุรกิจ Shopee กับ Lazada เป็นตลาดกลางที่เปิดให้ผู้ขายหลากหลายเข้ามาขายสินค้าได้ แต่ TEMU จะเน้นการขายสินค้าจากผู้ผลิตโดยตรง โดยเฉพาะจากประเทศจีน ในแง่ของการกำหนดราคา Shopee และ Lazada ผู้ขายจะสามารถกำหนดราคาเองได้ และมีการแข่งขันระหว่างผู้ขายด้วยกัน แต่ TEMU จะใช้ระบบผู้ขายรายเดียวต่อสินค้า โดยเน้นที่สินค้าราคาต่ำสุดเป็นหลัก ในแง่ของสินค้า Shopee และ Lazada จะมีทั้งสินค้าที่ราคาถูกและราคาแพง จะมีทั้งสินค้าที่มีแบรนด์และไม่มีแบรนด์ และก็จะมีสินค้าที่มาจากหลากหลายที่ในโลกรวมทั้งประเทศไทย แต่ TEMU จะเน้นสินค้าที่ราคาถูกและไม่มีแบรนด์และมาจากประเทศจีน เราสามารถวิเคราะห์ผลกระทบของ TEMU ต่อวงการ E-Commerce ของไทย ได้โดยแบ่งออกเป็น 2 ส่วนหลักๆ ส่วนแรกผลกระทบในด้านที่เกี่ยวกับ e-commerce platform และส่วนที่ 2 ผลกระทบที่เกี่ยวกับพ่อค้า แม่ค้าและสินค้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนที่เกี่ยวข้องกับสินค้าจากประเทศจีน ผมขอขยายความในแต่ละส่วนดังนี้ ในส่วนของ e-commerce platform ซึ่งหมายถึงตัวแอปพลิเคชันหรือเว็บไซต์ รวมทั้งระบบหลังบ้านทั้งหมด ซึ่งเป็นการแข่งขันทางเทคโนโลยีการจัดการโลจิสติกส์และการตลาด ในอดีตเคยมีผู้เล่นหลายราย อย่างเช่นในประเทศไทยเองก็เคยมีผู้ให้บริการอย่างเช่นตลาด .com และอีกหลายเจ้า แต่ในที่สุดก็เหลือผู้เล่นที่ครองตลาดอยู่เพียงไม่กี่ราย และในบางประเทศก็อาจจะไม่เหลือผู้เล่นของประเทศตัวเองเลย เพราะถูกครอบงำตลาดโดยแพลตฟอร์มจากต่างชาติทั้งหมด ซึ่งประเทศไทยก็อาจจะเป็นหนึ่งในนั้น นี่คือประเด็นที่เคยเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ในวงการของ E-commerce เมื่อประมาณ 10 ปีที่แล้ว เมื่อผู้ประกอบการของไทยไม่สามารถแข่งขันกับ E-commerce แพลตฟอร์มของต่างประเทศได้ จึงได้ทยอยปิดตัวลงไป แต่ยังไงก็ตาม เรื่องนี้ก็ไม่ได้อยู่ในความสนใจของประชาชนทั่วไปมากนัก เพราะมันเป็นเพียงเรื่องของผู้ประกอบการ E-commerce ที่ต้องปิดกิจการไป เนื่องจากไม่สามารถแข่งขันกับแพลตฟอร์มต่างชาติได้ ซึ่งผู้ประกอบการในกลุ่มนี้ก็มีอยู่ไม่กี่ราย แต่ในช่วงเวลาเดียวกันนี้เอง พ่อค้าและแม่ค้าชาวไทย ซึ่งรวมถึง SME ที่มีอยู่เป็นจำนวนมาก กลับได้ประโยชน์จากแพลตฟอร์มเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นของไทยหรือของต่างชาติ เนื่องจากสามารถเอาสินค้าของตัวเองเข้าไปขาย และสร้างรายได้ใหม่ๆได้ ถือเป็นยุคทองในช่วงนั้นที่มีการชักชวน SME ให้เข้าไปขายสินค้าบน e-commerce แพลตฟอร์มเป็นจำนวนมาก แต่ยังไงก็ตามในระยะหลังนี้ประเด็นที่กลายเป็นข้อถกเถียงในสังคม ก็คือ e-commerce แพลตฟอร์มได้เปิดช่องทางให้สินค้าจากต่างประเทศ โดยเฉพาะสินค้าจากประเทศจีนเข้ามาขายมากขึ้น ซึ่งสินค้าจีนเหล่านี้มีข้อได้เปรียบในเรื่องของราคา เมื่อเปรียบเทียบกับสินค้าของ SME ไทยเป็นอย่างมาก ส่งผลให้พ่อค้า แม่ค้า และ SME ของไทย เริ่มประสบความยากลำบาก และไม่อาจเรียกได้ว่าเป็นยุคทองของผู้ประกอบการไทยต่อไป การเข้ามาของ TEMU อาจจะไม่ได้ส่งผลกระทบมากนักในส่วนของ E-commerce platform เพราะว่าในปัจจุบันก็แทบจะไม่เหลือผู้เล่นที่เป็นของไทยอยู่แล้ว แต่ผลกระทบที่แท้จริงและรุนแรงจะเกิดขึ้นกับพ่อค้า แม่ค้าและ SME ไทยที่จะต้องเผชิญกับการแข่งขันที่รุนแรงยิ่งขึ้นกว่าที่เคยเป็นอยู่บนแพลตฟอร์ม E-commerce ปัจจุบัน อย่างเช่น Shopee และ Lazada เพราะ TEMU นั้นมุ่งเน้นการขายสินค้าจากประเทศจีนเป็นหลัก ดังนั้นหาก TEMU ประสบความสำเร็จ สถานการณ์ของผู้ประกอบการไทยก็อาจจะเลวร้ายลงกว่าที่เคยเป็นอยู่ปัจจุบันบน Shopee และ Lazada อย่างแน่นอน และนี่คือการวิเคราะห์สาเหตุของปัญหาที่เกิดขึ้น ก่อนที่ผมจะมาทำวิดีโอบน YouTube ผมได้เขียนบทความอยู่บนหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจเป็นเวลาหลายปี ซึ่งผมก็เคยเขียนถึงเรื่องนี้มาเป็นเวลากว่า 10 ปีแล้วว่า E-commerce และเทคโนโลยีดิจิทัลในภาพรวมได้สร้างโลกที่ไร้ระยะทางและพรมแดนระหว่างประเทศ เมื่อ E-commerce เทคโนโลยีดิจิทัล และแม้กระทั่ง AI พัฒนาไปข้างหน้า ตลาดก็จะมีประสิทธิภาพหรือ efficiency มากขึ้น นั่นก็หมายความว่าไม่เพียงแต่ระยะทางและพรมแดนระหว่างประเทศจะถูกกำจัดไป แต่พ่อค้าคนกลางและคนที่อยู่ตรงกลางทั้งหมดก็จะถูกกำจัดไปด้วย ในท้ายที่สุดก็จะเหลืออยู่เพียงแค่ลูกค้าที่เชื่อมต่อโดยตรงกับโรงงานผู้ผลิต ส่วนหนึ่งของปัญหานี้ก็คือ SME จำนวนมากของประเทศไทย มีลักษณะที่เป็นพ่อค้าคนกลาง หรือเป็นผู้ที่ใช้ประโยชน์จากระยะทางและพรมแดนระหว่างประเทศ อย่างเช่น การเป็นร้านเสื้อผ้าร้านเดียวในหมู่บ้าน หรือการเป็นห้างสรรพสินค้าแห่งเดียวในจังหวัด หรือการเป็นตัวแทนจำหน่าย หรือผู้นำเข้าสินค้าจากต่างประเทศมาเก็บสต็อกเอาไว้เพื่อขายต่อในประเทศ หากเราดูแนวโน้มในต่างประเทศจะเห็นว่าพ่อค้าคนกลาง หรือผู้ที่ใช้ประโยชน์จากระยะทาง และพรมแดนระหว่างประเทศ ในที่สุดก็จะต้องหมดบทบาทไป ซึ่งผมก็เคยอธิบายไว้ในวิดีโอเรื่องปรากฏการณ์ห้างร้างก่อนหน้านี้ อีกส่วนหนึ่งของปัญหาที่มีความสำคัญไม่แพ้กัน ก็คือผู้ผลิตสินค้าในประเทศไทย ซึ่งรวมไปถึงโรงงานต่างๆ จะไม่สามารถแข่งขันทางด้านราคากับประเทศจีนได้ และไม่เพียงแต่ประเทศไทยเท่านั้น คงจะเป็นเรื่องยากที่จะหาประเทศใดในโลกที่สามารถแข่งขันทางด้านราคากับประเทศจีนได้ แล้วเราจะหาทางออกได้อย่างไร จริงอยู่ที่ประเทศจีนมีค่าแรงที่สูงกว่าประเทศไทย แต่จีนก็มีศักยภาพของแรงงาน และความสามารถทางเทคโนโลยี และการวิจัยและพัฒนาที่สูงกว่า นอกจากนี้จีนก็ยังมีข้อได้เปรียบทางด้านการประหยัดต่อขนาดหรือ economy of scale ห่วงโซ่อุปทานในประเทศ และโครงสร้างพื้นฐานที่แข็งแกร่งกว่า จึงเป็นปัจจัยรวมที่ทำให้จีนสามารถผลิตสินค้าที่มีราคาถูกกว่าประเทศไทย และอีกหลายประเทศในโลก ในประเด็นที่เชื่อมโยงกัน ถึงแม้ว่าค่าแรงของไทยจะต่ำกว่าจีน แต่ค่าแรงของไทยก็พัฒนาสูงขึ้นมามากจากยุคทองของเศรษฐกิจไทยในช่วงก่อนวิกฤตต้มยำกุ้ง ซึ่งในยุคนั้นไทยมีทั้งค่าแรงที่ต่ำและศักยภาพของแรงงาน รวมทั้งความสามารถทางเทคโนโลยีที่เพียงพอทำให้ญี่ปุ่น และอีกหลายประเทศเลือกที่จะมาลงทุนในประเทศไทย และใช้ไทยเป็นโรงงานของโลก แต่นั่นก็เป็นเรื่องของเกือบ 40 ปีที่แล้ว เราไม่ได้อยู่ในระดับนั้นอีกต่อไปแล้ว เราจึงจำเป็นที่จะต้องหาทางออกในรูปแบบใหม่ สิ่งที่น่าสนใจก็คือเราควรศึกษาว่าประเทศที่มีค่าแรงต่ำกว่าประเทศไทย แต่ก็มีพัฒนาการทางศักยภาพของแรงงาน และความสามารถทางเทคโนโลยีที่ไม่แพ้ประเทศไทยอย่างเช่นเวียดนาม ว่าจะสามารถต่อสู้กับสินค้าจีนได้อย่างไร ในขณะเดียวกันหากเราพิจารณาประเทศที่มีค่าแรงสูง แต่ก็มีการพัฒนาศักยภาพของแรงงาน และความสามารถทางเทคโนโลยีที่สูงเช่นกัน อย่างเช่นสหรัฐอเมริกา ถึงแม้ว่า TEMU และสินค้าจากประเทศจีนจะเข้าไปสร้างตลาดในสหรัฐ แต่มันก็อาจจะไม่ได้สร้างปัญหาทางเศรษฐกิจให้กับสหรัฐ เพราะว่าสหรัฐไม่ได้แข่งขันกับสินค้าราคาถูกบน TEMU อยู่แล้ว เนื่องจากสหรัฐเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว และหลุดพ้นจากกับดักรายได้ปานกลางหรือ middle income trap ไปแล้ว โดยมีรายได้ที่สำคัญมาจากการขายเทคโนโลยี และไม่ใช่จากสินค้าราคาถูกที่ไม่มีแบรนด์อย่างเช่นสินค้าบน TEMU เหล่านี้ ในอีกไม่นานเราก็อาจจะได้เห็นทางออกในระยะสั้น อย่างเช่นการขึ้นกำแพงภาษี หรือมาตรการต่างๆของภาครัฐ แต่เราก็ต้องอย่าลืมการหาทางออกในระยะยาว ที่จะสร้างจุดยืนที่มั่นคงให้กับประเทศ และพ่อค้า แม่ค้า และ SME ของประเทศ เพราะนี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนของการติดอยู่ในกับดักรายได้ปานกลาง ที่ผมได้เคยอธิบายไว้ในวิดีโอก่อนหน้านี้ ที่เราจะไม่สามารถแข่งขันในตลาดสินค้าราคาถูกได้อีกต่อไป และในขณะเดียวกัน เราก็ยังไม่สามารถผลิตสินค้าเทคโนโลยีระดับสูง เราจึงจำเป็นที่ต้องหาทางออกจากจุดนี้ไปให้ได้ ซึ่งประเทศอื่นๆ ก็ใช้เวลาในการพัฒนาเป็นเวลา 10-20 ปี ด้วยความมุ่งมั่นและความตั้งใจของรัฐบาล การมาถึงของ E-Commerce สินค้าจีน และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง TEMU เป็นสิ่งที่ทำให้เราได้เห็นปัญหาที่แท้จริง นั่นก็คือความสามารถทางการแข่งขันที่แท้จริงของประเทศไทยที่ไม่เหมือนเดิมแล้ว เราจึงจำเป็นที่จะต้องหาจุดยืนใหม่ให้กับประเทศ ซึ่งต้องใช้เวลาและความสามารถอย่างมาก เช่นเดียวกับที่ประเทศอื่นๆได้ทำมาแล้ว การเปลี่ยนแปลงนี้เป็นความท้าทายที่สำคัญ แต่ก็เป็นโอกาสที่ให้เราได้พัฒนาและปรับตัวเพื่อความอยู่รอดและความเจริญก้าวหน้าในระยะยาว สวัสดีครับ